กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่6วันที่27พฤศจิกายน2567รหัส381มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหะรติกะลิปวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคสัจิงปัจจะัมะเตหิ พิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกกทาตูหิเทวตาเยุยเยนะสันนิปติตาุนติพระควันตังทัศนายะพิกขุสังขจะอัทโขจัตุนังสุทาวัสกายิกานังเทวานังเอตัทโสอยังโขพระวาสเกสุวิหะรติกัปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหามหตาพิกขุสังเคนะสิทธิงปัจจะมะัเตหิพิกขุสเตหิสพัพเเหวอาอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยผูเยเยะสันนิปตาปตะตาโหติภควันตังทัศนายะพิกขุสังคัจจันนูนะมะยยมปีเยนะภควตะภควา เตนุปสังกเมยยมะอุปสังกมิตวาพระควันโตสันติเกปันเจกะพาถาพาเสยยะมาติอัทโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังสปาเรยยะภาษาริยังวาพาหังสัมมิเฉยยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาพะควันโตปุระโตปารุปาตุาระห,หังสุอัทโขตาเทวตาพะควันตังอภิว,วาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพะควันโตสันติเกอิทังคาถังอภาสิ มหาสมยโยปวัตนสมิงเทวากายาสมาคตาอคะตามหะอิทะอิมังธร,รมมะสมยังทิกิติทิกิตาเยวะอาปาราชิตสังคติอทัทโขอาปาราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาทังอภิสาสิตัตระพิกขโวสมาทหัสสุงจิตตัง อัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิะัะเหตตวาอ,อินริยานิระขันติปันทิตาติอัทโขอัปร,ราเทวตาพระควันโตสันตินเกาาอีทังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีสังอินทิขีลังโอหัจจะมเนชาเตจาร,รันติสุทธาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสูสูนาคาติอัทโขอปราเทว,ต,เทวตาพทวควันโตสันติเกอิทงังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเตคตาเตาตาสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุษะมนุษนุสังเทหังเทวกาปริปูเลสันติติ อธโคภคะวาภิกขูอามัมเตสิเยภูยเยยะพิขเวทัสสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิกขุสังคจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอตีตมัทานานัารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตตามปิภคะวันตานังเอตะปรมมาเยวะเทวตาสันนิป ติตาอเฮสุงเสยยถาปิไมหังเอเตฮริเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตามัตฐานังอระหันโตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปิพระควะพระควันตานังเอตะประมาเยวเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตราหิอาจิกิสามิ ิฆเวเทวกายานางังนามามิกิตะยิสมามิพิขเวเทวกานางนามามิเทสิสามิพิขเวเทวกายานางังนามามิตังสุนาทะสุทากังนามิสิกรโรทะสาพิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิขเวภะควันโตปันจัดโสสุงภะควาเอตตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสมามินุกัสมานุกัสมามิยัตถาภูมมาตัทัสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปริหัตตาสม,มาหิตาปูถุสีหะวะสันลีนาโรมมหังสาภิกษสงู้โนโอทาตะมะนาสาพุทธาวิปัสัน,นะมานาวิลา พินโยปัญจสเตยตายต,ายตาวาวันเกาปิละวันตเวตโยอามันตยิสัทธาสาวเกสารณีระเตเทวกายาอาภิกันตาเตชินานวิชานาถพิขโวเตจาอาตะอตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสนางเตส สัมปาตุระหุงยานางอมนุสานังทัศนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังเอทะสัมตริงสตังเอกังสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนัมตะมัททขุงทิสาสัภพพาภูตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะ วะวกคิตวานะสักคุมาตโยอามาันตยิสัถาสาวเกสาวเนระเตเทวากาอภิกันตาเตวิชาณถาวิขโวเยโวหังกัตตยิสสามิคิระหิอนุปุปภโสสัตสตสัตสตสหส,สาววยักขาภูมมากาปิละวัตตวา อิทธิม ah ันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกขุนางสามิติงวรังชะสหัสาเหมะวตายาขานานตตวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงวรังสาตาคิริงติสหัสายขานานตตวันนิโย อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสันสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขุนังสมิตติงวนังอิเจเตโสระสะสะหัสสายะขานาณตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกาสุงพิกขุนังสมิติงวรนังเวสามิตาปัญจสตายขาณันตะวันนิโย อิติมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยสานสิโนโมทะมานาอภิกามงพิขุนางสมิติงวนงังพุมพิโรระชชะคหิโกเวปุรสะนิเวสนังพินโยนางสะตะสะหัสสังยักษานังปยิปุปยิรุปาสติพุมพิโรระชชคหิโกโสปาคะสมิติงวรัง ปุริมันจะที่สังราชาทะตะรัฐโถรปรสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันสิสิโสปุลตาปิตะสะพาโออิทมานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวรังทักขินัจจะที่สังราชาวิรโูโหู ปส,สาสติภุมกลุ่มพันธานางอธทิปติมหาราชายสันส,สิโสปุตตาปิตัสะพะหโวออิทธมานามหาพาลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสันสิโนโมทา,มานาอภิกามุงพิกขุนังสมิตติงวรังปัจฉิปัจฉิมจ,จัทิสังราชาวิรูปโขปัส,สาสตินาคาอธทิปติ มหาราชายสันสโตปุตตาปิตะพระหาโวอิทธมานาพระหับพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตอายตะยะสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขุนังสมิติงวนังอุตตรันจะทิสังราชากุเวโรตับปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายะยะสันสิโสปุตตะปาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวรังปริมุทิสังทะตตรัตโถทิขิเนนวิรูหโกปัชิเมณวิรูปโขกุเมโรอุตรังทิสัง จัตโรเตมหาราชาสมัตสมนตาจตุโรทิสาทันทันละมานะอถังสุวเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสาิทธามายากุเตตุเวเตตุวิตูจะวิตตุโตสหะ จันทนโนกามาเศธโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะอนาโทโอปมัตโยจะเทวสุโตจะมะตาลิจิตทเสธโถจะคันทัพโภมมโหราชาคโนสโกอาคูปัญจกสิโหเจวะติมพรูสุริยะวัด ชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมธมานาอภิกามงพิขุนังสมิตติงวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตัชากากัมพลรลัตตะลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติพิ ยาม una, ุนาตทรัฐจาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสป,ปาคะสมิติงวนังเยนาคะราชาสหัสสาหรันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชะปะัตาจิตราสุปันนาอิทธิเตสนามัง อะภยันตธานาคราชาณมาสิสุปันโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาสิวาจหิอุหวัฏยันอุปปัฏหยันตานาคาสุปันาสารณะณะกังสุพุทธังชิตะวชิระหัตเทนะเสมุทังอสุราสิตาพาตาโววาสวันเสเต,เตอิทิมัโตยสันสิโน กาลกัญชามหาพิษมหาพิสมาอสุราธานะเวขาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทณมุจีสหสตันจะพาลิปุตตานางสเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัฒมุป,ปาคะมุงสมโยธานิพัน พันทันเตภิกขุนังสมิตติงวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยทะตาตถาคมูงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนทเะสเะตทเะสะทากายาสัเพนานัตตะวันนิโย อิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสันสิโนโมโทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวานังเวทูจะเทวาสหศีจะอัสมาจะทูเวยมาจันทันสูป,ปนิสาเทวาจันทมาคูปุรัก,กิตาสุริยสูป,ปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรัก,กิตานักขันตานิปุ รักิตวาอาคูมันทะพระลาหกาวาสูนังวัสโวเศฐโถสักโกปาคะปูรินทโวทะเสเต,เตทะสทากายาสพเพปานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสันสิโนโมธมานาอภิกามงพิคุนังตมิตติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชะละมัคคหลิก สิขารินะอริธากาจจโรชาจะอุม,มาปุภนนิพานิสิโนวรุณาสหาธรรมมาอัตตาจุจะอะเนชกาสุยเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทเสเกทัสตากายาสัพเพนานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโต ยสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิขุนางสมิติงวานังสามานาสมาสมานา,ม,า,ม,า,นามหาสมานามานุสามานุสุตตมา,า,มา,าคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูนมโมปทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตตวาสิโน ปาราคามหาปราชาอาคูเทวายสันสิโนทาเศเตสะสทากายาสัพเพมานัตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขุนางสมิติงวรังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวเมกนาสาสหาโอทาตะไคยหาปาโมกปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหาระคชามิสาสกาจะยสันสิโนอทะยังอาอาคาปัชชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโยอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโยยสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขุนังสมิตติงวานัง เคมียาตุศตายามากันทกาจะยะสันสีโนลำพิตาลามะเศรษฐาโชติมานาจะอาส,สวานิมาณรติโยอาคูอาถาคูประนิมิตาเทเสตเททศทากายาสาเพนานัตวันนิโยอิททิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโนยสันสีโนโมทมานาอภิ อภิกามุงพิกุนังสมิติงวรังเศธเถเ,เตเจเทวะนิกาสัพเพนานัตะวันนิโกนามันวะเยวะอาคันฉุงเยจันเยสธิสาสหปะอุตตชาติมังคิโอคติน,นะมะนาสวางังทักเขโมคะตรังนาคาจัน ทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสุนังกุมาโรติสะจะโสปโสปาคะสมิติงวรังสหัสสพรัมมะโกสมัตส,สหัสสพรัมมะโลกานางมหาพรม,มาพิติทัสติอุปป,ปันโนชุติมันโต พิมากาโยยสันสิโตสิโสท่เสตวาอิสราอาคูปัจเจกะวะสะวันติโตเตสันจะมัชโตอาคาพาหิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมมะเก มาราเสนาอภิกามิปัส,สกันหัส,สะมินชิยังอถะคันหัทะพันท,ะทะัทธราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโว,ว,วมุตจ,จินตะโกจินังอิทธิตตทะมหาเสโนกันนะเสยนางอเปสยิปานินาตาละหาหัจจะ สรังกัตวาเถระวังยถาปาวุสโกเมโคถฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวันติสังกุทโรอสัยันวเสตันจะสับพังอภิญญายังวัวักขิตวานะจักขุอโตอามันเตยสิสทาสาวเกสาวเนระเตมา ระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถพิขโวเตจะอตับปะมะกรุงสุตวาพุทธสสะสารนังวีตราคะเหเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสตสังคาลาส,สังคามาพายาติตายสันสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ